สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษประชุมขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีล 5ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ที่โรงเรียนบ้านละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 เวลา 13:30 น.ค่ะ นายทิวารุงแก้ว ประธานเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในการประชุม เพื่อขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีล 5ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงของอำเภอภูสิงห์ โดยมีนายสง่าอาจอิน ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นางสาวพัฒนาสังโกมล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละลม นายกสมาคมครูอำเภอภูสิงห์ นายวิสันดรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะเคียนราม นายอดิศักดิ์ธรรมพรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยตามอน พร้อมด้วยผู้บริหารโรงเรียนทุกสังกัดของอำเภอภูสิงห์เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน นายศรีสุวรรณ RN ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพทองเคียนสิริผู้ประสานงานโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีล 5ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงได้กล่าวค่ะว่า อำเภอภูสิงห์มีโรงเรียนทุกสังกัด 32 แห่ง รวมทั้งการศึกษาพิเศษและกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกล.ปีนี้เป็นปีแรกที่มีโรงเรียนทุกสังกัดเข้าร่วมโครงการทั้ง 32 แห่ง ด้านนายอุดมโพชัยครูผู้ทรงคุณค่าของสังคมอคกส สพป.ศรีสะเกษเขต 1ได้กล่าวว่า ในปีการศึกษา 2568 มีโรงเรียนทุกสังกัดเข้าร่วมโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีล 5ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงจำนวน 692 แห่ง กิจกรรมหลักที่ทำมีอยู่ 3 กิจกรรมด้วยกันคือ ประเมินตรวจเยี่ยมโครงการเพื่อให้กำลังใจทุกโรงเรียนปีละ 1 ครั้ง ประเมินโรงเรียนระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ขยายโอกาสทางการศึกษาและชุมชนต้นแบบระดับอำเภอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับจังหวัด และจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติแม่ตัวอย่างแม่ผู้ทรงคุณค่าของแผ่นดินในเทศกาลวันแม่แห่งชาติสำหรับเรื่องที่ประชุมกันในวันนี้มีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันคือ เรื่องการประเมินตรวจเยี่ยมให้กำลังใจระดับอำเภอเพื่อสรรหาโรงเรียนต้นแบบระดับอำเภอ เรื่องจัดหาผ้าป่าเพื่อจัดตั้งกองทุนโรงเรียนหมู่บ้านศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษประธานกรรมการอุปถัมภ์ได้กำหนดให้ทอดผ้าป่าในวันที่ 14 มกราคม 2569 ที่วิหารหลวงพ่อโต วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวง ขณะนี้มีผู้แสดงเจตนารมณ์ที่จะสมทบกองทุนแล้วดังนี้ พระครูอรุณปุญโญภาสวัดสำโรงเกียรติ 20,000 บาท รองเจ้าคณะอำเภอพยุ 5,000 บาท พระครูวรการน้อยสงวน 5,000 บาท นายวิทยาพันเพ็งและครอบครัว 10,000 บาท พันเอกทศพลรุ้งแก้ว 10,000 บาท ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิติรัตน์รุ้งแก้ว 10,000 บาท นายทศพร นางจุฑามณีรุ้งแก้ว 10,000 บาท ผู้อำนวยการจารึกทองเพชรและครอบครัว 5,000 บาท ผู้อำนวยการธีรนันท์คำคาวีและครอบครัว 10,000 บาท ผู้อำนวยการธนกฤษบุญปัญญาและครอบครัว 10,000 บาท ผู้อำนวยการนิพนธ์สารชาติและครอบครัว 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 100,000 บาท และเรื่องการเยี่ยมทหารตำรวจอาสาสมัคร และหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่ประชุมกำหนดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เหมือนกับทุกปี โดยขอให้โรงเรียนทุกโรงเรียนใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งของเดือนกุมภาพันธ์ ระหว่างวันที่ 11 หรือวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 ขอบคุณโรงเรียนบ้านละลม โดยการนำของนางสาวพัฒนาสังโกมลผู้อำนวยการโรงเรียน ที่อำนวยความสะดวกทุกอย่างในการประชุมครั้งนี้ค่ะ